สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องวนิดาอสังหาราคาถูกจะพาทุกท่านมาดูบ้านทำเลดีค่ะย่านเกษตรนวมินทร์ค่ะ ชื่อหมู่บ้านปริญรักษ์นะคะ แจ่มจันทร์ค่ะ หรือปริญรักษ์นวมินทร์นะคะ อยู่ในซอยนวมินทร์111 หรือจะเข้าทางถนน ประเสริฐมนูญกิจค่ะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะ เข้ามาในซอยแจ่มจันทร์นะคะ จากถนนประเสริฐมนูญกิจหรือถนนเกษตรนวมินทร์ เข้ามาเพียง 500 เมตรนะคะ ก็จะเจอหมู่บ้านอยู่ทางขวามือเลยค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะเป็นทาวน์โฮม 3 ชั้นค่ะ ที่มีขนาดพื้นที่ใหญ่ที่สุดของโครงการนะคะทำเลดีที่สุดของโครงการเลยค่ะ เพราะว่ามีพื้นที่เท่ากับบ้านเดี่ยวเลยนะคะ ขนาดพื้นที่ 62.7 ตารางวาเลยทีเดียวค่ะ และเป็นทำเลที่อยู่ใกล้สระว่ายน้ำส่วนกลางของทางหมู่บ้านเลยนะคะ สามารถที่จะจอดรถภายในบ้านได้ถึง 4 คันเลยค่ะ มีพื้นที่ด้านข้างในบ้านด้วยนะคะ และโครงการนี้นะคะยังตั้งอยู่ในทำเลเศรษฐกิจด้วยค่ะ อยู่ใกล้เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราค่ะ ใกล้ห้างเดอะคริสตัลเอกมัยรามอินทราห้างเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ค่ะร้านอาหารสมพงษ์นะคะ หรือแม้แต่โรงเรียนเลิศหล้าเกษตรนวมินทร์ค่ะ เป็นเส้นเศรษฐกิจค่ะ ที่สามารถที่จะทะลุออกไปเส้นเกษตรนะคะ นวมินทร์ได้นะคะ ลาดพร้าวได้ รามคำแหงได้ พระราม9ได้นะคะ ทางด่วนได้ เดินทางสะดวกมากๆเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นค่ะ ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามช่องนี้ให้ด้วยนะคะ หากมีทรัพย์สวยๆราคาดีๆถูกๆค่ะ ท่านจะได้ไม่พลาดในการรับชมก่อนใครค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ สำหรับทาวน์โฮมหลังนี้นะคะเป็นทาวน์โฮม 3 ชั้นค่ะ มีขนาดพื้นที่ 62.7 ตารางวาค่ะ มีพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านทั้งหมดประมาณ 250 ตารางเมตรนะคะ แบ่งเป็น 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 2 ห้องครัวนะคะ แยกเป็นสัดส่วนค่ะ ก็คือครัวภายในกับครัวภายนอกนะคะ มีห้องแม่บ้านนะคะ ซึ่งห้องแม่บ้านเนี่ยจะต่อเติมนะคะ อยู่ด้านหลังนะคะ เป็นสัดส่วนค่ะ ก็คือแยกให้เขาชัดเจนเลยค่ะ แล้วก็ภายในห้องครัวค่ะ มี2ส่วนนะคะ ก็คือส่วนที่เป็นส่วนภายในกับส่วนเป็นครัวใหญ่ภายนอกนะคะ ในส่วนของห้องครัวนะคะ ก็จะด้านหลังค่ะ จะมีห้องแม่บ้านแยกให้ต่างหากค่ะ ซึ่งเขาจะมีห้องนอนอยู่ด้านบนชั้น2 แล้วก็ห้องน้ำอยู่ข้างล่างนะคะ แต่ในส่วนของ ห้องแม่บ้านนะคะ อาจจะต้องมีมาทำเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ เพราะว่าทางเจ้าของค่ะ ก็คือว่าไม่ได้มาดูแลนะคะ อาจจะมีต้องมาต่อเติมเพิ่มอีกสักนิดนึงค่ะ ก็สามารถใช้ประโยชน์ห้องนี้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะทำเป็นห้องเก็บของหรือเป็นห้องแม่บ้านก็ได้ค่ะ ภายในบ้านนะคะ บริเวณชั้นล่างค่ะ จะแยกเป็น1ห้องรับแขกค่ะ แล้วก็1ห้องน้ำแล้วก็เป็น2ห้องครัวค่ะ ส่วนบริเวณชั้น2นะคะ ถ้าขึ้นมาจาก บันไดชั้นแรกนะคะ ก็จะขึ้นมาเจอเป็นห้องโถงนะคะ ห้องนี้สามารถทำเป็นห้องรับแขกได้อีก1ส่วนนะคะ แล้วก็จะทำเป็นห้องพระนะคะก็ได้ค่ะ ส่วนชั้น2ค่ะจะแบ่งเป็น2ห้องนอน1ห้องน้ำนะคะ โดยห้องนอนแรกค่ะ อันนี้จะเป็นการต่อเติมเพิ่มนะคะ ก็คือจะไม่มีห้องน้ำนะคะ ในส่วนของห้องนอนห้องนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของอีกห้องนอนหนึ่งนะคะ ก็จะเล่นระดับนะคะ เล่นสเต็ปนะคะ เป็นห้องนอนที่อยู่บริเวณโซนด้านหน้าของทางตัวบ้านนะคะ โดยห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็จะมีเป็นห้องน้ำ1ห้องภายในห้องนอนด้วยนะคะ เฟอร์นิเจอร์ตอนนี้นะคะ ทางเจ้าของไม่มีเฟอร์นิเจอร์ให้นะคะ จะขายเป็นบ้านเปล่านะคะ แต่ว่าในทุกๆห้องค่ะจะมีแอร์นะคะ ให้ทุกห้องเลยค่ะ แอร์ภายในบ้านรวมทั้งหมดน่าจะมีประมาณสัก6เครื่องเลยนะคะ แต่ว่าโดยสภาพนะคะ อาจจะต้องมีการมาปรับปรุงเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะ แต่ถ้าท่านไหนไม่ได้ซีเรียสมากนะคะ ก็สามารถที่จะย้ายเข้าอยู่ได้เลยค่ะ เพราะในตัวบ้านยังคงสภาพดีอยู่นะคะ แต่ถ้าท่านไหนนะคะ ไม่ชอบสไตล์บ้านนะคะ ก็สามารถที่จะมารีโนเวทนะคะ หรือเปลี่ยนสุขภัณฑ์นะคะ เปลี่ยน อุปกรณ์นะคะ ภายในบ้านได้ค่ะ พาทุกท่านขึ้นไปชมบริเวณชั้น3ค่ะ ชั้น3นะคะ ก็จะแบ่งเป็น2ห้องนอน2ห้องน้ำค่ะ ก็คือมีห้องน้ำภายในห้องนอนทุกๆห้องค่ะ และทุกห้องก็จะมีมุ้งลวดเหล็กดัดนะคะ มีแอร์ มีม่านให้พร้อมค่ะ แต่ถ้าท่านไหนไม่ชอบค่ะ ก็สามารถที่จะมาปรับปรุงรีโนเวทใหม่เพิ่มเติมได้เลยนะคะ ในส่วนของพื้นบ้านณตอนนี้นะคะ จะเป็นไม้ปาเก้นะคะ เป็นพื้นไม้แข็งไม้แท้นะคะ ซึ่งสภาพค่ะค่อนข้างดีอยู่เลยนะคะ แต่ถ้าท่านไหนไม่ชอบพื้นไม้นะคะ อาจจะมาปรับปรุงเปลี่ยนเป็นกระเบื้องนะคะ อยู่ที่ความชอบของ ผู้ที่ซื้อเลยนะคะ ในส่วนของห้องนอนบริเวณชั้น3นะคะ ห้องด้านหน้านะคะ จะ เป็นห้องที่มีระดับของเพดานค่อนข้างสูงเลยค่ะ โปร่งค่ะทำให้ไม่อึดอัดนะคะ แล้วก็มีระเบียงหน้าบ้านด้วยนะคะ ซึ่งในส่วนของสภาพนะคะ ก็อย่างที่แจ้งค่ะ ก็คืออาจจะมาปรับปรุงเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะคะ ก็สามารถที่จะย้ายเข้ามาอยู่ได้เลยนะคะ หรือแม้แต่ท่านไหนจะเปลี่ยนพื้น หรือเปลี่ยนอุปกรณ์เปลี่ยนผ้าม่าน ใหม่หมดนะคะ ก็สามารถที่จะทำได้ตามแบบของท่านเลยค่ะ ราคานะคะสำหรับหลังนี้นะคะ พิเศษมากๆเลยค่ะ จากที่ตอนแรกค่ะตั้งอยู่ที่ 7 ล้านบาทค่ะ ตอนนี้ลดเหลืออยู่ที่6ล้าน5แสนบาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งเป็นบ้านที่มีขนาดใหญ่พื้นที่สูงทำเลดีค่ะ ถือว่าเป็นบ้านที่ราคาค่อนข้างดีมากๆค่ะ หากท่านไหนนะคะสนใจอยากนัดดูบ้านจริงนะคะ หรือสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาตามเบอร์โทรของทางทีมงานที่ให้ไว้ได้เลยนะคะ ยินดีนะคะที่จะพาทุกท่านชมแล้วก็ให้ข้อมูลอย่างเต็มที่เลยค่ะ ส่วนเรื่องของราคานะคะ หากท่านชอบยังไงนะคะ หรือต่อรองยังไงก็สามารถพูดคุยติดต่อสอบถามกับทางทีมงานมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ